ที่วัดป่าท้ายหมู่บ้านอันเงียบสงบ เณรปิติผู้มีจิตใจอ่อนโยน ได้พบกับลูกหมาจรจัดตัวหนึ่ง มันผอมโซและดูหวาดกลัว เณรปิติรู้สึกสงสาร จึงแอบแบ่งข้าวปลาอาหารที่เหลือจากกิจวัตรประจำวันให้ลูกหมากินทุกเย็น ลูกหมาน้อยค่อยๆคุ้นเคยและไว้ใจเณรปิติ มันจะคอยมานั่งรอที่หน้ากุฏิทุกเย็น กระดิกหางกระดุกกระดิก เมื่อเห็นเณรเดินมาพร้อมจานข้าว เณรปิติตั้งชื่อให้ลูกหมาว่าเจ้าจุด เพราะมีจุดสีดำบนขนสีขาวของมัน เจ้าจุดเป็นลูกหมาที่ซื่อสัตย์และฉลาด มันจะวิ่งตามเณรไปทุกที่ ไม่ว่าจะไปกวาดลานวัด หรือนั่งฟังพระสวดมนต์ในศาลา เจ้าจุดจะนอนหมอบนิ่งอยู่ข้างๆเณรเสมอ ความผูกพันระหว่างเณรน้อยกับลูกหมาตัวนี้เติบโตขึ้นทุกวัน คืนหนึ่ง เป็นคืนเดือนมืด อากาศหนาวเย็นกว่าปกติ เณรปิติกำลังจำวัดอยู่ในกุฏิ ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงโวยวายดังมาจากโบสถ์ ตามมาด้วยเสียงเห่าหอนอย่างเกรี้ยวกราดของเจ้าจุด เณรปิติรีบวิ่งออกจากกุฏิ เห็นเงาคนสองสามคนกำลังวิ่งหนีออกจากโบสถ์พร้อมกับสิ่งของบางอย่างในมือ ส่วนเจ้าจุดนั้น มันวิ่งไล่เห่าตามติดขโมยไปอย่างไม่ลดละ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อพระกับเณรออกบิณฑบาต ก็พบว่าพระพุทธรูปเก่าแก่ในโบสถ์ถูกขโมยไปบางส่วน ทุกคนช่วยกันออกตามหาเจ้าจุดแต่ก็ไม่พบ ร้อนถึงพระอาจารย์ต้องออกปากให้ช่วยกันตามหาด้วยความเป็นห่วง หลายวันผ่านไปไม่มีวี่แววของเจ้าจุด เณรปิตินอนไม่หลับ เขากังวลและเสียใจมาก ไม่รู้ว่าเจ้าจุดเป็นตายร้ายดีอย่างไร เขานั่งภาวนาขอให้เจ้าจุดปลอดภัยทุกคืน จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในขณะที่เณรปิติกำลังกวาดลานวัดตามปกติ เขาก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มวิ่งวนอยู่รอบต้นโพใหญ่ เงาจางๆนั้นมีขนาดเท่ากับเจ้าจุดไม่มีผิด เมื่อเณรปิติเดินเข้าไปใกล้ เงาของลูกหมาก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น มันเป็นร่างโปร่งแสงของเจ้าจุดกำลังวิ่งวนไปมาอย่างกระวนกระวาย เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเณรปิติ กระดิกหางเบาๆ แววตาของมันยังคงเต็มไปด้วยความรักและความภักดี เณรปิติน้ำตาไหลพราก เขารู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าจุด เจ้ามาหาอาตมาเหรอ ผีลูกหมาเห่าหงิงๆคล้ายจะตอบรับ แล้วมันก็วิ่งนำหน้าเณรปิติไปที่ท้ายวัด บริเวณป่าละเมาะรกทึบ เณรปิติเดินตามไปติดๆ และเมื่อมาถึงโคนต้นไม้ใหญ่ เขาก็พบกับร่างของเจ้าจุดนอนแน่นิ่งอยู่ เลือดแห้งกรังติดอยู่ที่พื้นหญ้า คงจะเป็นร่องรอยการต่อสู้กับเจ้าพวกขโมย เณรปิติทรุดตัวลงข้างๆร่างของเจ้าจุด น้ำตาไหลรินไม่หยุด เขารู้ว่าเจ้าจุดพยายามปกป้องวัดจนถึงวินาทีสุดท้าย แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากความภักดีของมันไปได้ เณรปิติจึงนำร่างของเจ้าจุดไปฝังไว้อย่างดีที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น พร้อมกับสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณของเจ้าจุด ตั้งแต่นั้นมาทุกเย็น เณรปิติจะยังคงแบ่งอาหารไปวางไว้ที่หน้ากุฏิเสมอ แม้จะไม่มีเจ้าจุดตัวเป็นๆมานั่งรออีกต่อไปแล้ว แต่บางครั้งเขาก็ยังเห็นเงาของลูกหมาวิ่งวนอยู่รอบๆต้นโพใหญ่อย่างเงียบๆ ราวกับว่าเจ้าจุดยังคงเฝ้าวัดและคอยปกป้องเณรปิติอยู่เสมอ